สุดเศร้า เต้ยMyStyle เน็ตไอดอลชื่อดังป่วยซึมเศร้าจบชีวิตในรถเก๋ง เต้ยMyStyle เน็ตไอดอลชื่อดังป่วยซึมเศร้าจุดไฟรมควันดับคารถเก๋งขณะที่ แม่ เดินทางมาดูศพก่อนเป็นลมร่ำไห้ เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจโทกาศ พสุดพรวัฒนศิริกุลรอง สอบสวน สภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตภายในรถเก๋งที่จอดอยู่ในซอยสุประยูรหนึ่งหมู่เก้าตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจึงรีบไปตรวจสอบพร้อมตำรวจสืบสวนสภ.เมืองชลบุรีและกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์พบศพนายวิษณุศรีสุวรรณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือเต้ยMyStyle เน็ตไอดอลชื่อดังนอนเสียชีวิตบริเวณที่นั่งคนขับภายในรถเก๋งยี่ห้อมาสด้าสามสีขาวโดยเบาะหลังมีเตาอั้งโล่และถุงใส่เสื้อผ้ากับถุงถ่านวางอยู่ด้วย ต่อมานางสาวสกุลรัตน์จันสมปองอายุ สี่สิบแปด ปีมารดาคุณเต้ยได้เดินทางมาบริเวณจุดเกิดเหตุพอเห็นศพก็ร่ำไห้แล้วเป็นลมไปทันทีด้านกู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและเผยว่าลูกชายเคยบอกป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแต่ไม่ทราบไปรักษาโรงพยาบาลไหนส่วนยาที่กินนั้นก็ไม่เคยเห็นต้องตรวจสอบในห้องนอนอีกครั้งแต่เขาเคยบอกว่าเป็นหนี้จำนวนมากซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นหนี้จากอะไร จากการสอบถามชาวบ้านที่อยู่ในซอยนั้นเผยว่าเห็นผู้ตายขับรถมาจอดตั้งแต่ช่วงเช้าและก็ไม่ได้ออกไปไหนแต่ช่วงสิบโมงยังเห็นว่าเปิดกระจกและนั่งอยู่ในรถติดเครื่องอยู่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะจอดรถไม่ได้กีดขวางเส้นทางไปมาทราบอีกทีก็เห็นว่าจอดนานถึงมืดคิดว่าหลับจึงพากันไปเรียกเขย่ารถแต่ไม่ตื่นซึ่งเปิดรถออกมาพบว่าเสียชีวิตแล้ว ขอบคุณข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์ทางช่องขออนุญาตขายประกันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง